สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคนทุกหมองทุกบอนบรรยากาศนี่ก็ประมาณบ่ายโมงกับสี่สิบเอ็ดนาทีพี่น้องมื้อนี้ก็ วันพฤหัสวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้องวันนี้น่าจะรีสิบห้ามากิน อะหยังวะกินต้มมะข้าวโพด ข้าวเหนียวพี่น้อง ต้ม กินกับข้าวพุ่นเด้อ เพราะว่าของมักพี่น้องคืออยากกินกับข้าวหั้นนะ ก็เลยสิมากินให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นจั่งใดก็ติดตามเบิ่งพี่น้องว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บว่าสินัวหรือบ่นัวแต่เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวพี่น้อง โพดข้าวเหนียวเด้อบ่แม่นข้าวโพดอันอันอันนั้นอันใด โพดข้าวเหนียวน้อยๆเหนียวๆหน่อยเด้ สุกก็เลยพี่น้องต้มนะ สุกแล้ว โพดข้าวเหนียว หน่วยน้อยๆเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวพี่น้อง บ่เห็นหุ่งเนี่ยมันเหลื่อมตา ก็รุ่นกันพี่น้อง จั่งซี้แหละผู้เฒ่าเขาเจ้ากิน ผู้เฒ่ามากินข้าวโพดกับข้าว โพดข้าวเหนียวพี่น้องไปเก็บอยู่อยู่สวน เก็บมาใหม่ๆ ไอ้ตุดตัว กินกับข้าว นั่งไปนั่งมาพี่น้องอยู่ในเรือนอยู่บ้านอยู่เรือนบ่ได้ไปทางใด คือไปคือมาก็ได้มันข้าวโพดนี่แหละข้าวโพดนี่แหละมาต้มสู่กินพี่น้องสู่กินสู่เบิ่งสู่ชมพี่น้องดีกว่าดีกว่าอยู่ซื่อๆแล้วพี่น้องเนาะก็บ่ได้อาบา <laughs> ก็บ่ได้ว่ากันลิ้นมันรู้ว่า ฮ้อนเด้ อ้าสะปะจูมจบุเด้มัน หม้อต้มมัน ต้มน้ำ ต้มน้ำต้มน้ำร้อน ทีกล้องเฮาก็คือว่าบ่งามพี่น้องมื้อนี้คือจังหวัดใดบ่ คือว่าคนกา <laughs> ฮ้อน อืม ตัวนี้แก่แล้ว อืม ฮ้อนหากระปง ฝนชอบตกพันฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้กินอยู่บ่นี่อั่น มันก็ ครึ้มๆ บ้านใดบ้านหนึ่งพี่น้อง แจ้งกล้องก็บ่คักปานใด อืม เหนียวเหนียวนะ ติดฮอดแขว ฮ้อน อืม ฮ้อนเด้ ฮ้อนไฟ เห็ดปวกก็บ่ออกเนาะพี่น้อง อยากไปหาเด้ อืม แมงวันตอม อ้าวจะบัดฮ้องแต่เด้ <laughs> แม่บ่ได้สดน้ำบูดพี่น้องไก่ในย่างเซยอยู่ <laughs> ก็เรียกว่ากุ๊กเอาลูกนี่อย่าบ่ย่างปุ๊ ลูกนางสิบกว่าโตเหลือสองโตพี่น้องครอบบ่สนนำลูกจักเป็นหยังมากินที่เป็นแมวบ่มากินลูกเพิ่น เอ้า มิดใส่ม้อย ลูกมันก็หิวพี่น้อง โอ้ยฮ้อนเด้ฮ้อนไฟเด้ เป็นหน่วยนี่จาง ให้ใกล้ถึง คนละสี โอ้ย มาเด้อกินโพดข้าวเหนียวเด้อ พี่น้อง กินโพดข้าวเหนียวเด้อทุกคน อืม ฮักกะซักผ้าแล้วพี่น้อง นางก็เวียกหลายเด้อพี่น้อง ยามมื้อเช้าเราก็ คันเราบ่ได้เข้าป่าคันเราบ่มีอั่นบ่มีอั่น บ่มีทางไปหาหน่อไม้หาเฮ็ดหาคลิปน่ะ มีแต่ไปแต่แนวเดียวแหล้วบ่ได้เฮ็ดแนวอื่นดอก ตื่นมาคันว่าบ่ได้เข้าป่าหาหน่อไม้ก็ อ่าเราก็ทำคลิปอยู่บ้านทำทำคลิปอยู่เรือนทำคลิปอยู่เรือนทำคลิปแล้วก็มาซักผ้าพี่น้อง บ่แม่นทำคลิปแล้วโหลดคลิปแล้วตัดต่อแล้ว เรียบร้อยแล้ว เปิดร้านกาแฟมาไว้แล้วก็มาซักผ้า ซักผ้าแล้ว ก็มาคิดกินคิดอยากกินข้าวโพดต้มบัดนี้ พามากินข้าวโพดต้มอีก ร้อนเดะ อืม เหนียวตุ้ยๆ ฮ้อนนะ อยากกินหน่วยอ่อนๆนะ อดข้าวเหนียว อืมเอาลงไปงมหางมหาเวลานาที <laughs> อยู่แบบบ้านๆกินแบบบ้านๆพี่น้องกินแบบบ้านนอกบ้านนา กินจั่งใดก็ ยังคือบ้านนอกคือเก่า กินจั่งใดก็แซ่บคือเก่า หน่วยคือบ่แซ่บพี่น้องเปลี่ยนใหม่ก่อน หน่วยแซ่บมันจั่งแห้งไว อืม อืม แซ่บหน่อยเนี่ย ต้มเบิดมื้อบ่เว้นถ่านจนเบิด ถ่านสอบหนึ่งหรือยังครึ่งสอบ ฮะ ถ่านอยู่พี่ ถ้าเป็นสอบใหญ่ก็ ก็ประมาณร้อยบาท ก็ เงินกีบเท่าใดวะ ก็หกสิบกว่าพันหกสิบ หกสิบนี่แหละ ห้าสิบหกสิบ หรือว่าสามสิบ หกสิบร้อยหนึ่งสามสิบร้อยหนึ่งหกสิบ ถ้าสอบน้อยแน่สอบอันนั้นก็ ห้าสิบบาทพี่น้องก็ประมาณนี้ก็ประมาณสามสิบสามสิบพัน อืม สมัยซื้อก็มีแต่ซื้อนะ หน่วยแซ่บ ป่าไม้หน้าเจ้าของก็บ่มีเบิดล่ะ อืม เหนียว สงสารไก่อะ มันมันเข้าเรือนปัญหาให้มัน อือๆๆๆๆ อืม ทั้งกินทั้งร้อนทั้งแซ่บทั้งนัว มันเหนียวพี่น้องถ้าว่ามันบ่เหนียวนางบ่กินนะ กอยคือกัน ซื้อมาสองถุง มันเหนียวแล้วก็กิน ถ้าบ่เหนียวบ่ชอบอื้อแมงวันตอม เบิ่งเอาหน่วยเอาหน่วยมันนั่นคักๆพี่น้องหน่อยได้เนาะหินหน่วยนี้บ่ อืม แซ่บ อืม ณตอนนี้ก็คืออยากกินอัน กินหัวอัน หัวมันสาคูสิบอกหัวหยังหัวสาคูบ่มันเป็นหัวแบบนี้หัวขาวๆนะพี่น้องแบบเนี้ยหักสีขาวซี้แหละแซ่บเนาะ เฮายำนะกรุดๆเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณหลายวันนี้พามากินข้าวโพดกับข้าวพี่น้องขึ้นไปขึ้นมาก็ยายแบบผู้เฒ่า นั่งกะเฒ่าเลยล่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดีสวัสดีค่ะ คอมเมนต์มาหยอกคอมเมนต์มาถามได้เด้อพี่น้องบ่องบ่คุย